สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล มีคนสงสัยว่าเตานี้เมื่อเผาเสร็จ ได้เวลาปิดเตาแล้วทำอะไรบ้าง จะปิดส่วนไหนบ้าง วันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจให้รับรู้ว่าทำอย่างไรบ้างเมื่อเราเผาเสร็จ เพราะว่าบางคนคงคิดว่าเมื่อเผาเสร็จแล้วต้องปิดตรงนั้นตรงนี้ กลัวว่าอากาศจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับถ่านทำให้ถ่านเป็นขี้เถ้า ในส่วนของเตาผมนี้ ก็จะบอกว่าทำอย่างไร แต่ในส่วนของเตาบางคนนั้นจะมีเปลวแก๊สหรือว่าเปลวเทียนพุ่งออกในส่วนนี้ บางคนก็จะให้ปิด ก็คือเวลาเราเผาเสร็จก็จะนำเศษทรายหรือว่าเศษดินเหนียว ที่ว่ามีความเหลวปิดโดยรอบ เพราะว่ากลัวอากาศเข้า แต่ในส่วนของผมนี้ จะไม่ได้ดูในส่วนนี้จะปิดสนิท เลยไม่ต้องกังวลว่าอากาศจะเข้าในส่วนที่ไหนอีก เพราะว่าไม่มีรูอากาศเลย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการไม่ต้องดูเปลวเทียน ให้สังเกตเฉพาะเสียงของแก๊สหรือว่าเปลวเทียนอยู่ในท่อแกนกลางแค่นั้น เรื่องปัญหาการปิดเตาจึงไม่ต้องทำอะไรเลย จึงปล่อยไว้แบบนี้ ไฟด้านล่างหรือว่าเถ้าถ่านนี้ ถ้าเราอยากตักออกก็ตัก แต่ถ้าเราไม่ตักออกก็ได้ ก็ปล่อยเลยเดี๋ยวถ่านก็จะมอดกลายเป็นเถ้าไปเองครับ จึงไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ขอให้กังวลเพียงแต่ว่าเวลาเราเผาเสร็จ ก็ขอให้ดูบริเวณภายในโรงเตาดีๆ ว่าจะมีเศษการลุกติดไฟอีกหรือไม่ เพราะว่าบางครั้งเกิดลมมากระโชกแรง ก็จะเกิดทำให้เปลวไฟหรือว่าสะเก็ดไฟปลิวขึ้นไปติดได้ และจะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้ ก็ได้บอกเรื่องไขข้อข้องใจไปแล้วว่า หลังจากที่เราเผาถ่านเสร็จปิดเตา เราไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ก็ขอให้ปล่อยไว้เลยจนถึงเช้า แต่ถ้าเราเผาเสร็จตอนเย็นประมาณสัก 4-5 โมง หรือว่าเที่ยงเราถึงเปิดเตาได้ แต่ถ้าเราเผาเสร็จในเวลาบ่าย 2 ตอนเช้าเราก็สามารถเปิดเตาได้ครับ ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ